สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคุณครูวิชิตาด่านปรีดา ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่อง ปัจจัยการสังเคราะห์ด้วยแสง น้ำ
เริ่มจากเมื่อมีฝนตกเกิดน้ำซึมลงใต้ดิน รากจึงดูดน้ำเข้าไป ลำเลียงผ่านลำต้นไปเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่ใบ ที่ใบจะมีการสังเคราะห์ด้วยแสง จากนั้นใบจะมีการคายน้ำ เมื่อมีการดูดน้ำเพื่อสังเคราะห์ด้วยแสงต่อไปเรื่อยๆ น้ำในดินก็จะแห้ง เมื่อน้ำแห้ง ปริมาณน้ำที่อยู่ในต้นพืชก็จะน้อยลง รวมถึงผลที่เกิดจากความไม่สมดุลของการคายน้ำ ซึ่งมีมากกว่าการดูดน้ำทางราก ทำให้น้ำเข้าน้อยกว่าน้ำออก พืชจึงรักษาปริมาณน้ำในตัวเอง โดยการปิดปากใบเพื่อลดการคายน้ำ ผลจากเหตุการณ์ดังกล่าว จึงทำให้ปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไม่สามารถผ่านเข้าไปในใบได้ จึงทำให้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงลดลง เนื่องจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเป็นวัตถุดิบในการสร้างอาหารของพืช ต่อไปนี้ 1. ต้นไม้ชนิดเดียวกัน2ต้น 2. น้ำ 3. ปุ๋ย 4. แสง เมื่ออุปกรณ์พร้อม เราก็มาลงมือกันเลยดีกว่า เราจะเริ่มจากใส่ปุ๋ยในกระถางทั้งสองต้น ในปริมาณที่เท่ากัน จากนั้นนำต้นไม้ทั้งสองต้นไปไว้ในที่ที่ได้รับแสงเท่าๆกัน รดน้ำให้ทั้งสองต้น2ครั้ง เช้าเย็น โดยรดให้ต้นที่1เพียงวันแรกเท่านั้น ส่วนต้นที่2รดติดต่อกันเป็นเวลา7วัน จากนั้นสังเกตผลและบันทึกผล จากการทดลองเราสามารถสรุปได้ว่า น้ำมีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชเป็นอย่างมาก ว่าน้ำจะเกี่ยวข้องกับการปิดเปิดของปากใบ ซึ่งส่งผลต่อการรับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อนำไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง น้ำมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชเป็นอย่างมาก โดยน้ำจะช่วยละลายธาตุอาหารในดิน ช่วยรักษาอุณหภูมิในต้นพืช และทำให้การลำเลียงสารเป็นไปอย่างต่อเนื่อง